ยืนดูอยู่
ใช่
โคตรของโคตรของโคตรเท่
โคตรเท่
เออคนเยอะมากเลยนะแบบแล้วเต้นพร้อมกันด้วย
เอ้ย
อืมดูเราดิ
เอิญ
มีเจ็ดคนเองเต้นไม่พร้อมกันเลย
เอ้ยพร้อมอะไรไม่พร้อมวันนั้นโคตรโหดนี่ ต้องบอกว่ายอมใจคุณแทสกับคุณมิวออนมาก เต้นจนจบอะ
ทำไมอะครับ
ลุ้นไง ลุ้นไวเลส ไวเลสคือไม่ไหว
ไวเลสใช่ไหมครับ
เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่โชว์ต้องยอมของพวกพี่ Impact จริงตั้งแต่เปิดยันจบอะดีมาก
เออ
เราเขาบอกว่าเรามีเรามีเรามีเพื่อนในวงการไว้อวยกันเองนะฮะ
แน่นอนครับ
เราต้องเราต้องช่วยกันเองครับพี่
สวัสดีครับทุกคน
ภูมิ
ไหนอ่ะฮะ
นั่งก่อน
มานี่
เราเพิ่งหิวข้าว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
มานี่มาคุยก่อนเดี๋ยว
เพิ่งหิวข้าวอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีมัน
เอ้าสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆเนี่ย
ออกไม่ออกกูออก
สวัสดีครับพวกเราแอด
อันนี้ก็ภูมิกับต้าอู่รู้จักกันอยู่แล้ววะ
ไม่รู้จักครับแต่ว่า
สวัสดีครับน้องภูมิ
รู้เรารู้ว่าคือต้าห์อู๋
อ๋อ
วันนี้พวกเราพวกเราคือ ATLAS วันนะครับ
เย
แนะนำตัวแบบเร็ว
เออเยีย
้
พี่ต้าอู่ครับ
ๆฮะ
วัน
มันก็พูดสิ
วันที่เจ็ด อ่า วัดไทม์วัดไทม์
วันที่เจ็ด หกโมง
เขายังไม่ประกาศวะ
เอ้ยยังไม่ประกาศเหรอพี่หรือว่าประกาศแล้ว
ประกาศแล้วประกาศแล้วหกโมง มาเปล่ามาเปล่า
หกโมงเย็นเลยครับ
พวกผมคุยกันว่าจะไป
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคิวงาน ATLAS วันที่เจ็ดมีอะไรไหมเพราะเขายังไม่ได้อัปเดต แต่ถ้าไม่มีอะพวกผมจะไปดูพวกพี่จะไปเชียร์
ได้เดี๋ยวแอบหาที่ไว้ให้เอ้ย
เฮ้ยจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเดินเดินดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซุ่ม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 ๆแล้วก็
แอบแอบไป ใช่
ให้กำลังใจแถวนั้น
เธอมันโลเลโลเล
เฮ้ย
มีคนถามว่า
ได้ดูได้ดูมีป่ะครับได้ดูมีป่ะ
ดูแล้วดูแล้วดูเมื่อกี้เพิ่งกดดู Behind ไป
ฮะอ๋อเหรอ
ตัวอย่างตัวอย่าง
teaser
ตัวอย่าง
อ๋อ
teaser teaser
ตัวอย่างตัวอย่าง
อ๋อ teaser teaser ใช่ใช่ ไม่โป๊ะไม่โป๊ะดูดูจริงดูจริง
เออ โป๊ะสรุปโป๊ะใช่ไหม
โอ้
มี
ไม่กูเนี่ยโป๊ะ
มีคนถามว่าเห็นแฮชแท็กกีฬาสี ATLAS วันหรือยังครับ
เห็นครับผมเห็นอ่ะจูไม่รู้เรื่องเอาเห็นเห็นเห็น
เห็นครับ ใช่มีคนเอากูไปว่ายน้ำ
น่ารักน่ารักมาก
แต่ผมไม่เห็น
จริงปะเนี่ย
ใช่
อย่ากัดเล็บเว้ย
เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
เห็นน่ารักมากเลยครับ
เออถ้ามีจริงๆก็ดีนะ
ใช่ใช่
สรุปเขามีจริงๆปะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ มีโอกาสเดี๋ยวจะไปดูอีกนะครับมีโอกาสคงได้อยู่
ไม่เขาแบบ
stage ด้วยกันอีกนะครับทุกคน
อยากร่วมงานครับพี่
เห็นล่าสุดร้องเพลงอะไรนะ ไม่ที่ร้องที่งานนะที่ที่ประสานเสียงกับ
พี่ไดมอนด์ปะใช่ปะ
มง ไม่
น้องแล้วว่าสิบหก
อ๋อเอาจริงเหรอครับจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่โอยเลย
จริงปะเนี่ย
อ๋อ เอ้ยแต่โปสเตอร์ไดมอนด์วันนี้ดีมากเลยผมเห็นอะ
เฮ้ย spoil เพลง LAZ one หน่อย
เออ spoil หน่อย
อ่ะ
spoil หน่อย
สักสักสักสองเมโลดี้
เฮ้ย spoil ได้เหรอนี่ไม่ใช่ไม่ใช่จูที่ spoil
<laughs>
นี่เขารู้กันหมดเลยเหรอกูอยากรู้จริง
พี่คือ number one ด้านการ spoil พี่จู
ๆอ๋อเหรอ เอาจริงนะไม่ได้ spoil แต่คือก็พูดพูดไปอ่ะแล้วมันถูกเองอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เพราะว่าอย่างที่บอก ATLAS รู้พร้อมทุกคน
ใช่แอลลารู้ความแฟนคลับครับอย่าลืมตรงนี้นะทุกคน
เดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาลองแต่ว่าสวัสดีเป็นต่อนี่มีแฟนคลับ ATLAS อีกแล้วเป็นต่อบอกว่าชอบแท็มากบอกกลางสื่อเลยไม่เข้าใจ
เป็นต่อเป็นต่อคืออยู่ในไลฟ์ด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเขาชอบคุณแท็มาก
ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย
ประกาศออกไปเลยตรงนี้
ดึงยังไงอ่ะ
ต้องต้องให้พี่ต้าอู่ดึงปะพี่ต้าอู่ดึงได้ปะครับ
ดึง
ต้องดึงขึ้นมาด้วยปะ
ดึงไม่ได้อ่ะ ทำไงดี
แทนมาทักทายเขาหน่อยแทน
ต้องทำไงอ่ะ
แพทไม่สบาย
เฮ้ย
อ๋อเอาทักแทน
เป็นต่อบอกจุจุ
มามาเดี๋ยวมานะครับ
หิวอ่ะ
หิวภูมิหิว
มีข้าวกินปะด้านล่าง
พี่ชอบ
ซื้อขนมปังมาปะ
พี่ซื้อขนมปังให้แล้ว
โอ้ยอยากกินว่ะ
ของครับ หิวแล้วอ่ะ
อันนี้กัดกัดสีผมนานปะ
อ่ะ
สีแดงรอบเดียวปะ
กัด กัดรอบเดียวจริงๆกัดกัดไว้อยู่แล้วแล้วมันก็แล้วก็ใช้ใช้ ใช้นี่ hairpiece เอ้ยไม่ใช่
จริงปะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เราเล่นเราเล่น
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ ATLAS ไม่รู้จัก hairpiece ได้ยังไง
ไม่แล้วใส่ hairpiece จริงเหรอ
ใส่จริงใส่นิดเดียวใส่
เอ้ยใช่ใช่ผมเคยดูของรายการไงที่พี่พี่ชื่ออะไรนะอีกคนเนี่ยที่เป็นแรปเปอร์เสียงต่ำๆอ่ะ
จะ อ๋อ ซีวีแต่แต้ม
ใช่ใช่ครับผมเห็นเขาบอกเขาก็ใส่ hairpiece
เปิดเผยปะ
ไอ้แต่ผมว่าก็ปกตินะเพราะว่า ATLAS ตอนเด็กๆก็ใส่
จริงเหรอ
ผมมาใส่ด้านหลัง
อ๋อ
แพท
เฮ้ย นี่คืออยู่ด้วยกันเลยเหรอ ATLAS
ใช่ครับพี่
โคตรเท่
มาอยู่ได้นะครับพี่
อ้าว ได้ดี
เห็นไหมเห็นมันก่อน
แอตลาสเล่น
พีเอ็มใช่ปะ
ใช่ ATLAS เล่นเกมปะ
เล่นเล่นเล่นครับเล่นเกมอะไรอ่ะ
วัดเกม
ตอนนี้เล่น จี ที เอ กับ Apex แล้วก็ Valorant ครับ
ไม่มีใครเล่นเอเดเลยเหรอครับ
เออ อยู่ใน
เอาจริงป่ะพี่ ATLAS ชอบเล่นเกมเศรษฐีนะ
อืม
จริงเหรอ
ใช่
เกม ตลก เกมเด็ก
เออดีอ่ะเดี๋ยวนึงนะพาไปหาเพื่อนก่อน <coughs> เจลเลอร์ น่ากลัวว่าบ้านมันผี
ๆเอา กันเหรอ
อ๋ออยู่ด้วย
คือลาสวันก็อยู่ด้วยกันนะนะ
อยู่กันแค่สองคน
นี่ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
นี่เพื่อนกูดูไลฟ์อยู่พอดี
ครับ
อ่ะดูไลฟ์อยู่เหรอ
ไน
แล้ว แล้วแล้วแมวอ่ะ
โยพี่เจ
อ๋อ
เขาเป็นพี่กู
โยโยโย่
อ่ะ
แล้วกูกลัวไปก่อน
โย
ดีครับ
ไป พูดอะไรเนี่ยวันนั้นอ่ะเออ
เออวันนั้นน่ะ
วันนั้นแหละพูดไม่ได้วันนั้นแหละ
วันนั้นวันนั้น
แล้วเจอกัน ขี้ spoil จริงๆเลยพี่จู
ทำอะไรวะ
เฮ้ย
สวัสดีครับเรายังไม่เคยคุยกัน
สวัสดีครับ
ประกาศแล้ว
ประกาศแล้วเหรอยัง
ประกาศแล้ว
ใช่
ประกาศแล้วเหรอ
เขาประกาศแล้วรู้ได้ตามข่าวว่ามันเนี่ย
ยัง
เอาเหรอเหรอ sorry sorry
แต่ว่าโคตรตกข่าวพี่นายโคตรขี้มั่ว
sorry ก็เขาคุยกันสองคน
เออ
โคตรไปเรื่อยอะพี่อ่ะ
วันนี้มานี่เราจะขายลูกชายเรา เอาไปไหนล่ะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะไม่ใช่นะ
เฮ้ย
อ๋อ
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักป่ะ
อันนี้ ลงไอจีไปปะลง
ใช
อันนี้
่
อันนี้ขาสั้นเหมือนไอเจลเลยส่วนอันนี้
เอาไอสัตว์
น่ารัก
โอ้ยโอ้ย
อันนี้เขาอยู่ที่
แอดลาสแอดลาสมีใครเลี้ยงมีใครเลี้ยงสัตว์บ้างไหม
แล้วไม่มีใครเลี้ยงสัตว์เลยครับตอนนี้
แอตลาสเลี้ยงไม่ได้แอตลาสอยู่คอนโด
โลเลโลเล ไม่ได้ไม่ได้ไปตึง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  going up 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 น้องดูฝืนใจมากเลยไป
เออ
น้องจะทำน้องเต้นเมเดย์
เออ
วันที่กูไป
เล่น
top of the top
ไอ้ก็ดูวันนั้นตอนเราเราโชว์เมเดย์เสร็จเราต้องเข้าโรงเรียน เราแบบพูดไม่ได้แล้วอะหายใจไม่ทัน
อันนี้อันนี้คือชื่อเจลเลอร์ใช่ไหมครับเจลเหรอครับ
เจล
เจลเลอร์เจลเลอร์
เจลแบบเจลอะนะครับ
เจลเจลแหละแบบลื่นๆเลยอะ
อ๋อ
อ่า แบบลื่นเลยอะ
อะไร ไม่มีไม่ได้แล้ว
แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
ไม่มี
แอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
อ๋ออันนี้คืออายุเท่ากันใช่ป่ะ
อยู่เท่ากันเท่ากันฮะ
เท่ากัน
โอเคครับสวัสดีครับเก้าเจ็ดเหมือนกัน
เฮ้ยเราก็แปด
อ้าวรู้เลย
อ้าว
รู้เลยว่าจูเนียร์แก่สุด
โอ้
สวัสดีครับพี่
นั่นไหนว่าอายุเท่ากันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ไม่เป็นไร เท่ากันได้ครับเราถือว่าอายุเท่ากันแล้วกัน
นะ
ได้
โอ้ดูวินเยือนทีเมื่อยคอแล้วนะเอาดิ
ตอนแรกคิดว่าคนที่สูงที่สุดแล้วคุยกับเออร์วินแล้วต้องอยู่
จริง
อี
สวัสดีสวัสดีครับน้อง
ไม่จริงๆเราเคยเจอเออร์วินเมื่อนานมาแล้วนะรู้เปล่า
เอาจริงป่ะ ผมจำไม่ได้ พี่
The Next Boy Girl Band
อ้าว
เอ้าจริงเหรอพี่พี่ไปเหรอ
ทำไมทุกคนดูแบบ ไปอันนี้กันหมดเลยอะ
ตอนนั้นเออร์วินแม่งแสดงอะไรสักอย่างพี่โดนกดลงลิฟต์คนแรกเลยพี่บอกให้
เรา
เฮ้ยเออวิ่งก็ไม่ต่าง
ไม่ต่างพี่ โดนลงลิฟต์กันหมด
เออไม่มีวันนั้นไม่มีวันนี้นะจ๊ะ
ถูกครับแต่ว่าคลิปของเออร์วินตอนนั้นก็ถ้าย้อนกลับไปดูก็สุดยอดเหมือนกัน
เออสุดยอดเหมือนกันเหมือนกันเลย
กับ ตอนนั้นมันได้แค่เต้นจริงๆอ่ะตอนนั้นร้อง
เออ
ปกติเขา
เป็นต่อบอกว่าเราก็เคยเจอเออร์วิน
จริงเหรอครับ
จริงเหรอ
ทุกคนล้วนเคยเจอเออร์วิน
เออร์วินอยู่ทุกที่ปะเนี่ย
เออ เป็นต่ออยากคุยกับแท็ไม่ใช่เหรอ
เออ เห็นในทวิตยังมีคนตัดมาลงด้วยอ่ะ
ดูมีอะไรดูมี
จริงเหรอ
เออ
อะไร
เออ
ที่ที่พี่แฟงพี่แฟงพี่แฟงไลฟ์อยู่แล้วก็เป็นต่อแบบเดินมาแล้วก็ลมณ์ดีแล้วก็บอกว่าอันนี้น่าคุยกับน้องทัดด้วยแหละบอกเงี้ย
เอาเอาเอาขึ้น แล้ว
โดนแล้วไปต่อโดนแล้วหน้าเซเว่นได้ก็โดน
สวัสดีครับ
ดีครับ
ทุกคนแทสป่วยอยู่ครับ ตอนนี้
เป็นต่อแต่งหน้าอยู่เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้ <laughs> กำลังแต่งหน้าอยู่
แต่งหน้าอยู่เดี๋ยวขึ้นมาไลฟ์
อะไรอ
ทำผม
มิวขาสั้นเกิน
อุ้ยพี่จูพาแทสมาคุยหน่อยจีเป็นต่อบอก
ใช่แต่ว่านี่แทสมันอันนี้อะดิ
แทสป่วยอยู่ครับให้แทสพักเถอะ
ใช่ครับมันภูมิแพ้ขึ้นน่ะหน้าหน้าแบบ
เดี๋ยวสลับตัว
บวมอ่ะ
หน้าบวม
บอกมิวออนว่าไว้พาพี่ไปเล่นบ้างนะ
ได้ครับ เป็นฐานทัพลับของแอตลาส
เย้ย
safe house ของพวก
เราก็มีขาย safe hub safe house
เสร็จ อ่ะเล่นเกมก่อนมีใครตีป้อมไหมฮะ
เฮ้ยน่าสน
น้องเขาเป็นเศรษฐี เน็ตมาเบิล
มีใครเล่นนาวีไหมฮะ
ใจครับเล่น
เล่นครับผม ผมรอครับ
ได้เลย
ที่เล่นกับใครก็ได้แต่นะครับ
ทำไมอ่ะ
เออ แต่
ตั้ง
คือจะท
โคตรกาก
ตี้ได้
ำทำให้พี่แพ้อะ
เอ้า
พี่จะไม่อยาก
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ตั้งตี้ตั้งตี้
ตั้งตี นี่ตัวเด็ก
ก็คือนะเดี๋ยวกู
มิวออนรู้จักคาราซึโนะเปล่า
โทรมา
รู้จักครับผม
เดี๋ยวไว้ไปเล่นด้วยนะ
ชื่ออะไร มา
อ๋อพี่เล่นเป็นด้วยเหรอครับพี่เล่นเหมือนกันใช่ไหม
ได้
อยากกินช็อกโกแลต
ได้แหละ
เฮ้ยไป
คุยไปก่อนนะทุกคน
ไปเช่าคอร์ตเล่นกันไหมครับ
ได้ได้เล่นที่ไหนอ่ะอ่อนนุชปะ
บอร์ดเกมเหรอพี่
อ่อนนุชก็มีครับแล้วก็
สยามไหม
อ่อนนุชบีโปป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาไป
ได้ได้ครับเดี๋ยวไว้นัดไปครับ
โอซ็อกเกอร์โอเคไว้ว่ากัน ไปแล้วนะปล่อยให้แอดแอดลาสไลฟ์สนุกพี่เล่นได้ทุกอย่างครับ
พี่พี่เล่นตำแหน่งไหน
มันคือ
ว้าว
มันคืออะไรอ่ะ
วอลเลย์บอล
เข้าเกมนะครับ
อุ้ยวอลเล่เหรอ เออครับ
เออร์วินทำอากาศ
เข้าเกมแล้วครับตามมานะ
ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคนฝาก
โอเค
ATLAS ด้วยนะครับ แล้วก็
ได้ครับ
ฝากชีแสงแอด ATLAS ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีชีปิกด้วยนะครับบ๊ายบาย
ชีปีก
ครับบ๊ายบายครับ
ครับพี่
อ้าวทุกคนไปหมดแล้วเหรอ
ไปแล้ว พี่พี่เขาไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
They play อาร์ โอ วี โอ้ you โอ้ โอ้ I like this a lot นะ Can I eat
Yes
เฮ้ยเรามาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหม
สวัสดีครับตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วง เอ เอส เอ็ม อาร์ ของ ATLAS นะครับผม
มันต้องมีปะ
ใช่และนี่ก็คือ สับปะรดนะครับผม
กลาง
สับปะรดมีนามว่า
เราต้องทำอย่างนี้
อะไรอะไรทำไง
ทีละนิ้ว
อุ้ยเจ็บอะบาดอะมึง
ทีละนิ้วทีละนิ้วทีละนิ้ว
บาดอะ นี่นะครับคือสับปะรดนะครับสับปะรดนะครับ
ตาเนี่ย